สวัสดีครับผมคุณแอนใช่ไหม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะชื่อแอนค่ะ
เป็นเบอร์ที่โอเคนะ นิดเดียว นิดเดียว เลขศูนย์สุดท้ายระมัดระวังเรื่องสุขภาพแล้วกัน แต่อ่ะมาดูกัน094 094ค่ะ สิ่งหนึ่งคือพูดดีมากทำอะไรก็แล้วแต่ชอบสื่อสารเจรจาได้ดีแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลรักษาฉะนั้นเนี่ย ถ้าปฏิบัติธรรมทำอะไรก็แล้วแต่จะดีมากๆนะคะอยู่ในศีลจะดีมากๆฉะนั้นเนี่ยเรื่องเป็นคนที่สนุกสนานเลยค่ะทำอะไรก็แต่ สนุกสนานในที่นี้มีขอบมีเขตนะจ๊ะ เพื่อนรู้จักคบเฉพาะกลุ่มคบเฉพาะคนจริงๆนัดบอกว่า เบอร์นี้ใช้นานยัง
เป็น10 ปีแล้วค่ะ
เบอร์นี้ใช้มา10 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นัทอยากจะบอกว่าเบอร์เนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือว่า ใน10 ปีนี้ลองสังเกตดูนะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต ในตอนช่วงแรกแรกๆที่เราใช้เบอร์นี้เราไม่ได้เป็นคนแบบนี้ แต่ช่วงหลังๆมาเริ่มจะนิ่งขึ้น
ใช่ใช่ <chuckles> นี่ก็เป็นความเครียดของตัวเองว่านิ่งเกินไป
จริงๆ <laughs> จริงๆอ่ะ ต้องบอกว่า เที่ยว สนุกร่าเริงเลย ก่อนหน้านี้10 ปีที่แล้ว ถึงไหนถึงกัน
ใช่ใช่
ถึงไหนถึงกันไม่โอ้โหไม่เช้าไม่กลับบ้าน happy หลั่นล้าติดเพื่อนมาก แล้วก็
เบอร์มันบอกเหรอคะ <chuckles>
เบอร์บอกด้วยเบอร์บอกด้วยเบอร์บอกด้วย สิ่งหนึ่งคือพอนัทเห็นเบอร์นี้แล้วอะความรู้สึกของนัทเบอร์ที่แตกต่างจากเบอร์อื่นคือเบอร์นี้ใช้มานานแล้วเบอร์นี้มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เบอร์นี้ มันปรับเราให้เรานิ่งขึ้น แต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าขยันเที่ยวมาก ตามเพื่อนติดเพื่อน แต่ตอนนี้ ดีขึ้นนิ่งขึ้น เริ่ม นิ่งมากขึ้นแล้วก็ ไม่ค่อยไปไหนละติดบ้านมากขึ้นในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของครอบครัวดีนะ ดูแล support กันได้ดีแล้วก็ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องบอกว่ามีการพูดคุยกันได้ดีมากๆในเรื่องของครอบครัว กับครอบครัวค่อนข้างดีแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้อง มีในครอบครัวเนี่ยสนุกสนานนะ แล้วก็ happy ดี แต่ในช่วงแต่ว่า
ค่ะ
ครอบครัวกับเพื่อนเราบางครั้งบางทีพ่อก่อนหน้านี้นะใช้คำว่าก่อนหน้านี้ ไม่ค่อยโอเคกับเพื่อนสักเท่าไหร่กับเพื่อนเรา
ค่ะ
เขาไม่ค่อยชอบเพื่อนกลุ่มที่เราคบในบางช่วงบางเวลาในช่วงก่อนหน้านี้
อืม อืม
อ่า คำถามเดียวมีแฟนปะ
อืม นับย้อนไป10 ปีไหมคะ <laughs> ถ้าตอนนี้ไม่มีค่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ค่ะ <chuckles>
โอ้ย มีเมื่อไหร่
โอ้
โอ้ย
6 ปีที่แล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> ยาวเลย อันนี้ส่งของการใช้เลข9นะจ๊ะ บอกเลยอันนี้ส่งของการใช้เลข9มักจะมีคู่ยากนิดนึงนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ถามว่าคือถ้าคือไอ้สิ่งหนึ่งอะไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเข้ามานะมีเข้ามาแต่ก็ไม่เลือก ไม่ใช่ไม่มี แต่แบบเงียบอะ
<laughs> ใครเงียบคะเราหรือเขา <chuckles>
ไม่ค่อยมีหรอกแบบว่าเข้ามากว่าจะเข้ามาน่ะ
อ๋อ
กว่าจะเข้ามามันก็เงียบแบบมันใช่มันเงียบแบบ
ไม่มีมาเลย ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปอาจจะหาได้ตามวัด
อ๋อค่ะ
นะคืออย่างนี้ไม่ได้หมายความว่า9นี่คือจะมีคู่ยากไม่ใช่นะมันอยู่ที่ตำแหน่งด้วยแล้วคราวนี้ตำแหน่งที่อยู่ไปอยู่ในเรื่องของคู่พอดีมันเลยทำให้มีคู่ยากมีคู่ช้าไม่ได้หมายความไม่มีนะมีอาจจะช้าหน่อยแล้วก็คู่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความอย่างที่บอกไปอ่ะก็จะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความเป็น
ค่ะ
คนที่อยู่ในสภาวะของ ความดี ทำความดีเยอะๆไปทำบุญนะไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเยอะ
อืม ค่ะ <laughs>
ๆอันนี้ดูจาก อะไรดูจากเบอร์โทรศัพท์เขาจะสัมพันธ์กันแต่ว่าถ้ามีแฟนคนนี้จะเข้ากับครอบครัวเราได้ดี
<chuckles>
ผู้ใหญ่ชอบนะ
ค่ะ อืม
รอหน่อย รอหน่อย
ค่ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะรอหน่อยเรายังมีความหวังนะ
ค่ะ
อย่างอื่นไม่มีปัญหาเลย การงานดีทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของชื่อเสียงก็ดีทำอะไรก็แล้วแต่นะ พูดดีตัวเราพูดดีอย่าแช่งใครนะขอ อย่าแช่งใครอย่าพูดไม่ดี กับคนอื่น พูดในทางที่ดีแล้วทุกอย่างมันจะดีกับตัวเรานะแล้วก็คนอื่นมองเข้ามาเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนที่พูดอะไรก็แล้วแต่มีความน่าเชื่อถือดีแล้วก็เป็นคนที่รักษาคำพูด
ค่ะ
อย่าถามตัวเอง คนอื่นมองเข้ามา
ค่ะ <chuckles>
เราจะรู้ตัวเราดีเนาะอันนี้คือคนอื่นเขามองเข้ามาส่วนในเรื่องของการงานดีค่ะส่งเสริมกันดีนะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ผลได้ดี
ค่ะ
ด้วยการที่เราจริงๆถ้าเลข9ไปไว้ช่วงท้ายๆจะดี แต่คราวนี้นะก็ต้องบอกว่าในทุกๆอย่างเราค่อนข้างระมัดระวังในการทำงานทำเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของการงานก็ดีเราจะค่อนข้างระมัดระวังแล้วก็มีระเบียบแบบแผนกับมันแต่ว่าดีค่ะในเรื่องของการงานไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนัก แต่ใช้เงินเก่งเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
โลเลนะจ๊ะในบางครั้งบางที ทำอะไรก็แล้วแต่
อืมค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงในบางอย่างอ่ะตัดสินใจแล้วบางครั้งบางทีก็โลเลบางครั้งบางที
ค่ะ
นะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะจ๊ะแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพ
<chuckles>
สุขภาพ บางครั้งบางทีเครียด คิด เหมือนจะไม่คิด คิดอะไรเอาคำพูดของคนอื่นมาคิด
อืม
เออ แล้วก็บางครั้งบางทีเรารู้สึกว่าบางครั้งบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเราก็ไม่มั่นใจในตัวเองซะทีเดียว ยังดีไม่พอยังเก่งไม่พอหรือแม้กระทั่งบอกว่าเออจะพูดดีไหมไม่พูดดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยจริงๆเป็นคนที่มีไหวพริบดีแต่ไม่ค่อยใช้นะ
ค่ะ <laughs>
จ้ะ
อ๋อ
นะ ระมัดระวังอยากให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการกินก็ดีนะ ระมัดระวังด้วยการกินกินอะไรบางครั้งบางทีอาหารเป็นพิษง่ายท้องเสียง่ายก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ เบอร์นี้จริงๆอยากให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ภูมิแพ้ต่างๆระบบประสาท
อืม
ระบบประสาทไม่เราไม่ได้เป็นประสาทนะระบบประสาทในร่างกายชาบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ระมัดระวัง
อืม ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนท่าบ้างอย่าอยู่ในที่เดิมนานๆนะจ๊ะ
อืม
มีคำถามอะไรไหม
สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้สองเบอร์อะค่ะสมมุติว่าเนี่ย
อืมอืม
อย่างพี่หมอณัฏฐ์อะค่ะทักเรื่องสุขภาพเยอะมากถ้าเกิดจะเปลี่ยนอีกเบอร์หนึ่งที่แบบ เอาให้สุขภาพดีแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อะจะส่งผลกับเราได้ไหมคะแบบเนี้ยค่ะ
อืม หลักๆคือเบอร์หลัก จริงๆถ้าเบอร์ที่มันมีผลกับเรามากที่สุดคือเบอร์หลักเพราะเราจะใช้กับเขาตลอด เราเล่นมือถือมันมีการแบบมันมีสัญญาณแล้วมันอยู่กับเราตลอดมันเลยให้สัญญาณ ในทางนั้น คราวนี้เนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราแล้วก็ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นประจำแล้วก็ ปล่อยปลาหน้าเขียงปลาที่เขาจะฆ่าในตลาดอย่างนั้น
ค่ะ
ทำไม่ต้องมากก็ได้แต่ให้ทำบ่อยๆทุกเดือนแล้วจะดี
ค่ะ
ดวงเนี้ยถูกบังคับถูกบีบ ให้ต้องทำความดี เนี่ยก้าวเยอะมากเลย
ใช่จะบอกว่าเนี่ยค่ะที่พิมพ์คำถามไปเมื่อตะกี้อะค่ะว่าใช้เลขเก้าแต่ว่าไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรมอะค่ะจะส่งผลอะไรหรือเปล่าเป็นคนพิมพ์คำถามเรื่องนี้ไปอะค่ะ
มันไม่ได้ส่งผลหรอกแต่ว่าลองสังเกตเราจะเจอเรื่องอะไรที่เราจะต้องใช้คุณธรรมความดี เราจะต้องใช้ในเรื่องของการตัดสินใจที่เราจะต้องเลือกทำความดี เป็นแบบนั้น
ค่ะ
ลองสังเกตดู มันจะเหมือนกับกลายเป็นว่าจริงๆการปฏิบัติธรรมไม่ได้อยู่ต้องไปวัดนะแต่มันอยู่ที่ว่าเราใช้ชีวิตให้มันอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมหรือเปล่า
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนั้น
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราปฏิบัติธรรมคือนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนี่คือการปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่าปฏิบัติธรรมต้องไปสวดมนต์ไหว้พระที่วัดแต่กลับบ้านมายังไปด่าเขาอยู่เลยยังไปคิดร้ายกับคนอื่นอยู่เลยอันนี้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในเบอร์เนี้ยมันจึงทำให้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์เราเป็นคนลันลา happy หลั่นล้าอย่างเงี้ยเรามาสังเกตดูดิตอนหลังมานี่นิ่งกริบไม่ออกจากบ้านไม่ค่อยออกไปไหน
<chuckles>
มันจะเบื่อ มันจะเบื่อมันจะเริ่มปลงมันจะเริ่มแบบเออช่างมันเถอะ
อืม
มันเรื่องของมัน
<chuckles>
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันจะเกิดมันจะเกิด มันจะเกิดการมองโลกในแบบธรรมชาติได้ง่ายขึ้น มันจะบีบโดยอัตโนมัติมันจะเปลี่ยนเราโดยอัตโนมัตินี่คือพลังงานของมันดีไหมดีไหมต้องถามตัวเองว่าเราชอบไหมก็ชอบนี่ถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
happy ก็ถ้าเราชอบก็คือชอบแต่แค่อาจจะปรับในเรื่องของพฤติกรรมการกินแล้วก็ดูแลเรื่องของในเรื่องของภูมิแพ้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ต้องดูแลตัวเองดีพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้าง
ค่ะค่ะค่ะ
อืม ไม่ได้แย่อะไรนะ ไม่ได้แย่อะไรเลยเพียงแต่แค่ว่าเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองแล้วก็อาจจะแบบมีแฟนใช้เวลานิดนึง
ค่ะไม่
แค่นั้น
ต้องเปลี่ยนเบอร์อะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
อยู่ที่เราชอบค่ะถ้าเราชอบเบอร์นี้ก็คือเบอร์นี้สำหรับณัฏฐ์นะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ชอบก็เปลี่ยนได้แต่คำถามคือเอาจริงๆไม่อยากเปลี่ยนหรอกผูกพัน
ใช่ค่ะ
ถ้า happy กับชีวิตแบบนี้ก็โอเคไปล่ะ
มีเบอร์ซื้อมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช้ชอบเบอร์นี้
ก็แค่นั้นถ้าเรา
อืม
happy กับวันนี้ก็ happy สิก็ไม่มีปัญหานี่ชีวิตเราเราจะเป็นใครก็ได้บนโลกใบนี้
ค่ะ
แค่นั้นเอง เราแค่มันแค่สะท้อนการใช้ชีวิตของเรา มันแค่สะท้อนความเป็นตัวตนของเรา แล้วเราก็ค่อยค่อยๆปรับ ณัฏฐ์ก็บอกเลยนะว่าต่อให้จะซื้อเบอร์อีกสักกี่เบอร์ มันก็จะต้องมีเรื่องที่เราต้องปรับ ต้องแก้ไขเหมือนกัน เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างมันคือธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ โหราศาสตร์ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน เราเข้าใจ character ของเบอร์เรา
อืม
มันก็จะให้พลังงาน ฉะนั้นเราก็ต้องให้พลังงานกับเขากลับไป ฉะนั้นเนี่ยในเบอร์เนี้ย
ค่ะ
ทำบุญปล่อยปลา ไถ่ชีวิตสัตว์ แล้วก็เรื่องของการกินต้องดูแลดีๆ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของระบบความสมองระบบประสาท
ค่ะ
บางครั้งบางทีไม่ต้องคิดเยอะมากก็ได้ ปล่อยวางได้ แต่มันปล่อยวางได้อยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้อะไรก็ช่างมันช่างมันช่างมันจนตอนนี้แบบคนแถวๆบ้านก็บอกว่าบวชไหม
<chuckles> อืม ขอบคุณมากค่ะพี่หมอนะ
ยินดีครับผม ไม่มีคำถามอะไรใช่ไหม
อ่า
เคลียร์
ครบถ้วนค่ะเคลียร์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแอนนะ